โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto X Boruto Ultimate Ninja Storm Connections ยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องสักทีนะผมนะ ดูเล่นตัวละครกันไปก่อน <laughs> ยังไม่มีอารมณ์ บางทีเล่นเกมก็ต้องมีอารมณ์ในการเล่นนะ เหมือนกับวันนี้ที่เราอยากเล่นตัวอะไร เราก็เล่น อ้าวถ่านหมด เอาละ เปลี่ยนถ่านจอยมาครับ จอยถ่านหมด เอาละวันนี้เราจะเล่น Kakashi กันนะครับผม เมื่อวานเราเล่นอาจารย์ไก่ร่างแรก วันนี้เราจะเล่น Kakashi ร่างแรก มันไม่หวือหวาเหมือน Kakashi ร่างสุดท้ายหรอกนะ แต่เราก็จะได้รู้ว่าตอนเริ่มแรกของ Kakashi มีอะไรบ้างนะ เอาคามุยเหรอ เอาอันนี้ก่อน ตัดสายฟ้าดูก่อน สงสัยตัวนี้จะเก่งคามุยนะ คามุย เดี๋ยวมาดูกัน ร่างนี้มันเป็นยังไง มันก็น่าจะเหมือนกับร่างไอ้นี่แหละเนาะ เหมือนกับร่าง นี่ เอ้ย ไม่มีคาถาดิน จับโอ้ถ้าจับ มั่งห่วยอ่ะเอ้ย คาถาก๊อปปี้ ลูกไฟยักษ์ ง้อ ลูกไฟกลางอากาศ บุ้ม ลูกไฟ ลูกไฟไง ลูกไฟ จับ อุ้ย ได้เลย ไม่นะ แล้ว Kakashi ถ้าจับ Kakashi แบบว่า ใกล้มากอะ คาตากะ อ๋อ ถ้างั้นใช้วิธีนี้ ใช้วิธี เข้าไปประชิด แล้วจับ อึ๊บ ไม่โดนจ้า วับ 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 สายฟ้า เขี้ยวอสูรสายฟ้า นี่ เขี้ยวอสูรสายฟ้า ลุกไล่ แค่นี้เหรอ แล้วเข้าไปใกล้แล้วจับได้ไหม ไม่โดนหรอกไอ้หนู จะทุ่มเหรอ จะทุ่มเหรอ จะทุ่มไงดีวะ จะทุ่มไงดีวะ ไม่นะ เยี่ยม เยี่ยม ปิ้ง นี่แน่ นี่แน่ ไม่โดน เร็วเหรอ เร็วเหรอ มานี่ถอยเลย คาถาลูกไฟ ใช้ได้ หาไม้ตายปะล่ะ ยังทุ่มไม่ได้เลย วับ พุ่งเข้าใส่ เฮ้ย ซึบซึบ นี่ไง จับได้แล้ว เป็นยังไง แค่นี้เหรอ อะไรวะ อุ้ย ขาไม้ตาย ตัดสายฟ้า เขย่าอัศนี
俺にも忍びとして
ฉันก็มีหลายสิ่งที่ต้องปกป้องในฐานะนินจานะ
守るべきものがいろいろある。
เขย่าอัศนีบาทคู่ ท่าสวยท่าสวยอยู่
相手が悪かったな。
โชคร้ายที่เจอฉันเป็นคู่ต่อสู้นะ
俺の勝ちだ。
ฉันชนะแล้ว ถ้าจับทุ่ม ก็แค่ ไปอยู่ข้างหลัง แล้วก็ใช้คู่ในจิ้มเหรอ เฮ้ย ถ้าเป็นสู้กันนารูโตะมันจะดีป่ะ เอามืออะไรทะลวงสหัสวัตร <laughs> มันมีนะนารูโตะโดนนะ ทะลวงสหัสวัตร คุณป้าครับ แวบ มานี่เลยขึ้นมากลางอากาศตายกลางอากาศ นี่กลางอากาศไงจับ วับวับจับป้าไม่ได้ครับป้าไหวตัวทันนี่แน่ นี่แน่ ไม่โดนครับ วับ ตาม นี่แน่ ป้าน่าจะล้มแล้วนี่ไง
油断したな。
จึมแค่นี้เองครับ ถ้าจับคาถาลูกไฟดีอ่ะคาชิตัวนี้มีลูกไฟ เฮ้ยแต่คาชิตัวเก่งมันจะเป็นคามุยนะถ้าเปลี่ยนจากลูกไฟเป็นคามุย แล้วปักสายฟ้าล่ะ ปักสายฟ้าก็ เอฟเฟกต์ลดลงมา เอาถ้าไม้ตาย ตัดสายฟ้าเขย่าอัศนีบาต
俺にも忍びとして守るべきものがいろいろある。
ฉันก็มีหลายสิ่งที่ต้องปกป้องในฐานะนินจาเขย่า อัศนีบาตคู่ ใช้ได้ใช้ได้ ยังไม่มีคามุย
そう簡単に俺を倒すことはできないよ。
ร่างนี้ จะร่มฉันน่ะมันไม่ได้ง่ายๆนะ ร่างนี้ยังไม่มีคามุยแต่มีคาถาลูกไฟ ร่างนี้ยังเบิกเนตร ได้ข้างเดียว ร่างนี้เบิกเนตรข้างเดียว หรือต้องระเบิดพลังวะ แต่มันใช้เนตรได้ที่แล้วนะ เนตรคามุยด้วยนะ วับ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 จับ แวบ นี่แน่เอา สายฟ้าเหรอ สายฟ้าสู้กัน นี่แน่สายฟ้าสู้กัน ชาร์จนี่เนี่ยนี่คือกดค้าง เฮ้ยคาถาลูกไฟรัวๆได้ไหม ไม่ได้ คาถาลูกไฟค้าง ไม่ได้ได้แค่ทีเดียวลูกไฟ นี่แน่ จับจึ๊บ
油断したな。
จับทีหนึ่งเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยท่าไม้ตายจบเท่านี้แหละอ้าว จบเท่านี้แหละ
俺にも忍びとして
คาถาสิริบาทเขย่าอัศนี
守るべきものがいろいろある。
ฉันมีอะไรอย่างที่ต้องปกป้องในฐานะนินจา
勝負あり。
โอโรวาเลส ถ้าเอาอาจารย์
相手が悪かったな。
Kakashi ตัวนี้
俺の勝ちだ。
โชคร้ายที่ไปเจอคู่ต่อสู้นะอย่างฉันน่ะนะ ถ้าเอาอาจารย์ Kakashi ตัวนี้ไปสู้กับอาจารย์ไก่ น่าจะมี cutscene ใหม่ นะ เขาเป็นคู่ปรับกับอาจารย์ไก่นะ Kakashi แข่งกันเป็นที่หนึ่งของ โคโนฮะ โคโนฮะงะคุเระ อ๋อหน้าผากมันเขียนอันนี้คือนินจาพันธมิตรไงตอนสงครามจะเปลี่ยนตัวอักษรบนหน้าผากให้เป็นแบบเดียวกันทุกหมู่บ้าน ตอนนี้เราจะใช้คามุย เราจำได้ว่าคามุยมันใช้ยากมาก แต่ถ้าเตะต่อยก็เหมือนเดิมป่ะเดี๋ยวลองดู ถ้าเตะต่อยเหมือนเดิมป่ะ ฮึซุบ พ่นไฟ ไม่มีกระถาน้ำเข้ามาแทรกเฮ้ยจำได้ว่าเป็นมังกรวาลีนี่ว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่แน่ขอเทท่าแป๊บดี เฮ้ยซุป เอามา มังกรวาลี เป็นสายฟ้าว่ะไม่ใช่มังกรวาลีทุกที่ต่อยลงจะเป็นมังกรวาลี ดูนะต่อยลง มังกรวาลีแต่เป็นสายฟ้าแทนครับผม นี่ไงปักสายฟ้า แม่ หมาป่าสายฟ้าอ้าวกดค้างนะไม่นานพอ ขึ้นไปข้างบนต่อ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไป ขึ้นไปข้างบน เร็ว อะไรเนี่ยหลบเก่งเหลือเกินขึ้นไปข้างบน นี่ท่าต่อยขึ้นข้างบนครับ สายฟ้าปิดฉากไม่ได้ ปิดฉากไม่ได้ เพราะอะไรเพราะหมด อยากเข้ามาบวกเหรอ ได้เลยเข้ามาบวกชาร์จกลับแป๊บขอเวลานอกลูกไฟ บุ้มเอ้ยลูกไฟไม่ติด อะไรเนี่ย ฐานก็ไม่ได้หมดแล้วลูกไฟตุ้ม ท่าไม้ตายครับผม โอ้โหท่าไม้ตายโหลดนานไม่นะ เฮ้ยซุป ไม่อยากกด counter attack อะ ไม่อยากกด counter attack ไม่อยากจะเสียง bug ตอดตามอึซึบ จึ๊บจึ๊บจึ๊บท่าไม้ตาย เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาเอ้ยนึกว่าสายฟ้ามาลืมไป
俺にも忍びとして守るべきものがいろいろある。
ดีนะที่ใช้โดน โอ้เป็นแค่นี้ว่ะ เนตรแค่นี้ว่ะ เดี๋ยวลองใช้ให้ดูดิใช้คล่อง
そう簡単に俺を倒すことはできないよ。
จะล้มฉันนั้นมันไม่ได้ง่ายง่าย หรอกนะ ไง เปิดหนังสืออ่านเฮ้ยตอนใช้ตัวนั้นใช้เปิดหนังสืออ่านด้วยป่ะ ตอนใช้ Kakashi ร่างที่เก่งที่สุดอะ ร่างที่เรียก โอโรจิไม่ใช่โอโรจิ <laughs> อะไรวะ ซูโซโนะ ตอนนี้มีใครได้ดูภาคโบรูโตะบ้างครับในการ์ตูน ผมไม่ได้ดูเลย ขึ้นแบงบนดิ ลำดินไม่ได้เว้ยคาถาลูกไฟ นี่นะ ซุป เอาไปกินสายฟ้าโอ้สายฟ้าใกล้ สายฟ้าค้างปิ้ว ช็อตไปดิช็อตไปดิครับอุ้ยหลบทำไมฮะ หลบทำไมครับตามครับผม มันต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องนะครับผมชาตกะ ปลาเหรอปลาเป็นคนเดียวเหรอ ปลาเป็นคนเดียวเหรอ ปลาเป็นเหรอคาถาลูกไฟกลางอากาศบุ้มไม่โดนงูกัด นี่แน่ งูเกือบกัดแล้ว นี่แน่เอาไฟไปแจกไฟปูส เรียบร้อยไฟฟูดปูซึม แล้วก็ขามุย เนตรวงแหวนไม่โดน โอโรจิยืนเฉยๆบอกให้ยืนเฉยๆ จับดิครับ กระจกเงามือบุผาเรียบร้อย
俺にも忍びとして
ฉันมีอะไรอย่างที่ต้องปกป้องในฐานะอาจารย์นะเด็กๆนี่ไง
守るべきものがいろいろある。
ใช้คามุยให้คล่องจะเป็นอย่างนี้
相手が悪かったな。
โชคร้ายที่เจอฉันเป็นคู่ต่อสู้นะ
俺の勝ちだ。
ฉันชนะแล้ว เนี่ยถือหนังสือของอาจารย์จิริยะนะอาจารย์จิริยะเป็นผู้แต่ง ชื่อหนังสืออะไรนะ <laughs> หนังสือ นิยาย โรแมนติก <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหูฟังดับ หูฟังฮัลโหล โอเคได้ยินแล้ว นี่แน่ มานี่ถอยก่อน เปลี่ยนหูฟังอยู่เอ้ยไม่ได้เปลี่ยนเพิ่มเสียงอยู่ ไปเยี่ยมเยี่ยม สายฟ้าดิครับผมเอาไปสุนัขสายฟ้าของข้าเรียบร้อย คาถาลูกไฟฟับคาถาลูกไฟกลางอากาศ ข้าจะลองคาถาลูกไฟกลางอากาศทั้งหมดนี่แน่โอ้ นี่เป็นไงตอนล่วงมาแล้วก็ใช้คาถาลูกไฟเว้ย แล้วถ้าใช้ กระจกเงาหมื่นบุพาตอนนี้ล่ะ คาถาสายฟ้า ไปซึม แล้วก็ถาลูกไฟกลางอากาศโอ้นี่โคตรเท่ ขามุย นี่กระจกเงาหมื่นบุปผาของข้า ตามเหรอ จับแม่งงานหงุดหงิด อ้าวไปไกลอย่างงี้ลาก่อน แหมไร้กาดแม่งหลบ ขามุย ชาร์จคาถาลูกไฟปูดเรียบร้อย มา เดี๋ยวข้าจะใช้ระยะใกล้ๆ คามุยไม่ได้เว้ยเฮ้ย ใช้คามุยไม่ได้เลือดมันเต็มอยู่ เดี๋ยวเราจะทำให้มัน ใช้นี่ให้หมด ใช้ท่อนไม้ให้หมด หมดแล้วดีนะท่อนไม้หมดแล้วดีนะ เอ้ยแต่มันก็ยังหลบเป็นนะมันก็ยังหลบเก่งว่ะเอาดิเอาดิเอาดิ นี่แน่ตาม หาจะกะเราก็หมดว่ะ หลายเว้ย นี่ไงล่วงลงมา <laughs> ดูมันดิ เอาดิเราก็หลบเราก็หลบเราก็หลบอะไรวะเฮ้ยนี่เราก็หลบเป็น ต่อเนื่อง ต่อเนื่องสายฟ้า โอ้โหเชื่อมไม่ถึง หาจะกะแป๊บไหนแหละระยะนี้แหละลาก่อน นี่นะ30 นาที30 นาที ไม่ได้ไม่ได้30 นาทีนี่แน่ป๋าดาวกระจายใส่ นี่แน่โอ้โหโดนจนได้หยุดเกือบแล้วขอชาร์จจะกลับแป๊บ คาถาลูกไฟ โอ้ ลูกไฟต่อเนื่องโอ้ ป้องกัน มานี่เตะต่อย แล้วก็ขามุย ฟิง แบ่งไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหมู เอาไปขามุย ซึมเรียบร้อยครับผมจังหวะได้พอดี
俺にも忍びとして守るべきものがいろいろある。
เอาเรื่อง แค่เผลอไปปิดเสียงหูฟังแค่นี้เอง
相手が悪かったな。
โชคร้ายที่มาเจอฉันเป็นคู่ต่อสู้นะ
俺の勝ちだ。
หูฟังนี้ก็ ปรับเสียงง่ายเกิน และแล้วเราจะได้ระเบิดพลังกันแล้วคงไม่ใช่ซูซาโนะโอแล้วแหละร่างแรก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเล่นเอาอะไรดี อัศนีบาทคู่ใช้ง่ายกว่านะผมว่า แต่คามุยก็ดูใช้ยากๆแต่มันเป็นท่าไม้ตายนะ คามุยก็ได้ใช้ไกลดี เพราะไงด่านนี้เราก็ระเบิดพลัง มาดูพลังระเบิดพลังไม่น่ามีอะไรหวือหวานะร่างแรก
はいかないな。
น่าจะแค่มีออร่าหรือเปล่า มาดูกัน อ๋อเปิดลูกตาเดียวว่ะ ไม่เป็นเนตรไอ้นี่ด้วยเป็นเนตรแค่3ดวงเอง น่าจะเป็นบวกแค่พลังโจมตีเอาไป สายฟ้าก็เหมือนเดิม สายฟ้าเหมือนเดิม ลูกไฟ ลูกไฟเหมือนเดิมมานี่ มานี่ต่อเนื่อง ต่อเนื่องครับผมเอาหมดแล้ว ขาจะกะ ขาดูจะกะมาจะกะข้าล่วงไปหมดเลย คาถาลูกไฟมาสิลูกไฟข้าก็ก๊อปปี้มาจากเจ้านะ อิทาจิเอ้ย Kakashi เอ้ยซาสึเกะ <laughs> มั่วไปหมด ขอแปลงร่างแป๊บ ขอแปลงร่างแป๊บมา ซิง อันนี้ก็เป็นปักสายฟ้าเหมือนเดิมและแค่รุนแรงขึ้น ปักสายฟ้าเหมือนเดิมแค่รุนแรงขึ้นแล้วค้างได้ไหม เฮ้ยค้างได้นะ แต่มานาหมด จับ ค้าง นี่แน่ปล่อยหมาแปว คาถาลูกไฟออกไปไกลๆ ชาร์จอู้ดูเลือดหรือแค่นั้น ขามุย กระจกเงาหมื่นบุปผา เป็นไงล่ะครับ ซาสึเกะกระจกเงาหมื่นบุปผาของข้า กระจกเงาหมื่นบุปผา ไอ้ยาดีแหละจังหวะนี้ ซิ่งเรียบร้อยใส่คาถา
お前を撃つのは
การจัดการเธอ
死である俺の役目だ。
มันเป็นหน้าที่ของผู้เป็นอาจารย์อย่างฉัน ฮ่าฮ่า ซาสึเกะเด็กน้อยลูกศิษย์ข้า
俺も必死なんでね。ま、悪く思うなよ。
ฉันก็ใส่เต็มกำลังเหมือนกัน อย่าโทษกันเลย แต่ซาสึเกะมันเป็นไปเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ โอโรจิกลายเป็นอาจารย์ของซาสึเกะตอนที่ซาสึเกะหนีออกไปจากหมู่บ้าน แล้วโอโรจิก็จะพยายามจะยึดร่างซาสึเกะให้ได้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ก็โดนซาสึเกะฆ่าใช่ปะ ชิบะชิบะ
手を抜くわけにはいかないな。
มา ขอแปลงร่างแป๊บบอกขอแปลงร่างก่อนขอแปลงร่างโอเค ซิงไม่มีอะไรเปลี่ยน มา สายฟ้า ปูดนี่คือไฟเหมือนเดิม ท่าต่อสู้เหมือนเดิมหมดเลย ต่อเนื่อง อย่าหนี นี่ไงเหมือนเดิมคาถาลูกไฟปู คาถาสายฟ้าหมดแล้วโอ้โห ควันขโมง เอาใส่ นี่นะ คาถาลูกไฟไล่ตามตุ่ม เป็นไงล่ะ มา ระยะใกล้ๆนี่แหละเฮ้ยอย่าไม่ ข้าไม่อยากใช้กระจกเงาหมื่นบุปผาของข้ากระจกเงาหมื่นบุปผา ฮ่าฮ่ายืนเฉยๆแม้จะตัวใหญ่แต่ก็โดนนะครับผม ป้องกัน
勝負は
โบ๊ะบะโบ๊ะนี่แน่จะจับวะจับขอจับด้วยตาม กดไม่ติด เดี๋ยวก่อนแปลงร่างได้เอ้ยเอ้ยโอ้โหลืมดูเลือดตามองขึ้นไปไอ้ทำไมหลอดดำๆวะตายซะแล้ว
相手が悪かったな。俺の勝ちだ。
ปัดโถเอ้ยสู้กันมันเกินไป ตาก็เหล่ขึ้นไปมุมจอข้างบนแล้วเอ้ยทำไมมันหลอดดำๆวะ พอเห็นปุ๊บต่อยไปอีกทีนึงเรียบร้อยตาย ระเบิดพลังตัวนี้ไม่มีอะไรอ่ะทุกคน แต่เล่น Kakashi บ่อยๆก็กดคามุย แม่นขึ้นนะแต่เสียดายถ้าจับ
手を抜くわけにはいかないな。
มันใกล้ไปหน่อยไม่เหมือนตัวอื่นที่เราเล่นนะตัวอื่นที่เราเล่นถ้าจับมันแบบว่าดูไกลเนี่ยขวาเห็นนะขวาแค่นี้ขวาไม่โดนเลยเนี่ย
遅
แย่จริงๆเลยสาลูกไฟ ขาจะกะเต็มหลอดอ๋อ มา ฟิง ไม่นะ เอาไปเลยลูกหมาสายฟ้า ลูกหมาไล่ สายฟ้าไล่หูจะตายแล้วดูดิอะไรวะ นี่นะ จะตายแล้วไม่เอา จับนี่แน่ลาก่อน
油断したな。
เรียบร้อยครับผมเร็วไปไหม
相手が悪かったな。
จุดร้ายจีเด้อ
俺の勝ちだ。
แค่เพิ่มพลังโจมตีนะระเบิดพลังแล้วเพิ่มพลังโจมตีแรงหมดเลยถ้าเธอไม่มีอะไรเปลี่ยน แค่เพิ่มความแรง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอาจารย์ไก่ร่าง สองนะ ร่างที่สู้กับ มาดาระ มาดูว่าอาจารย์ไก่จะระเบิดพลังโหดเหี้ยมแค่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ